เอา เอา โอ้ย แล้วมันจะเดินทำไมนักหนาเนี่ยเขาเวียนหัวไปหมดแล้วเนี่ย
อ้าว แล้วถ้าเกิดฉันไม่เดินเนี่ยแกจะได้เวียนหัวไหม
อ้าวนั่นเป็นบุญคุณไปอีก
เฮ้ยไม่รู้จะทำมาหากินอะไรดี
นั่งก่อนฮะนั่งเองนั่งก่อนนั่งก่อนแล้วใจเย็นเย็น
ก็ลุกก่อนซิ
อ้าวเหรอเออเอา
เออจะได้นั่งก่อน
อืม <laughs> มาโธ่ยังเล่นอีกเหรอ
เล่นสิ
ใจเย็นๆนะเดี๋ยวค่อยคิดค่อยอ่านหาทางเดี๋ยวงานมันก็เข้ามาเองละ
เอะอะก็ใจเย็นๆนี่เย็นจนใจจะเป็นน้ำแข็งยูนิคเลยนะเนี่ย
อืมอ่า
เย็นมานานแล้วอยู่กับแกไม่เห็นมีงานสักวันเลย
อ้าวก็ใจเย็นสิใจเย็น
ฮะ
ทุกวันสองวันนั้นมันมีงานเข้ามาเองละ
หมูเห็ดเป็ดไก่เคยได้กินไหมอยู่กับแกเนี่ยฮะกินแต่พริกกินแต่เกลือพริกกับเกลือนี่ขี้แสบตูดไปหมดแล้ว
ไอ้หมูเห็ดเป็ดไก่ไม่ได้กินแต่ว่า มันก็มีของอย่างอื่นกินนะโว้ย
อะไร ผักอะไรเช้าผักกลางวันผักเย็นผักผักจนหัวทิ่มหัวตามไปหมดแล้ว อะไร
พอเอ็งพูดถึงผักข้าก็แหม แล้วเราก็ปลูกผักอยู่เนี่ยเนาะเอางี้เดี๋ยวข้าก็จะเด็ดผักในสวนของข้าเนี่ยเอาไปขายที่ตลาดแล้วก็ซื้อหมูเห็ดเป็ดไก่มามั่งอะไรมั่งเงี้ยก็มาให้เองทำกับข้าวกินไอ้ที่พอมีเหลืออยู่บ้างนะก็ไปซื้อเม็ดผักมาปลูก มันเป็นอาชีพเสริมไง
อ๋อ นี่ไอ้ปลูกผักขายนะ ฉันว่านะแกทำเป็นอาชีพหลักไปเลย ส่วนลำตัดนี่นะ ไว้เป็นงานอดิเรก ไม่เคยมีงาน
ได้การแล้วพี่ เดี๋ยวเราเรื่องนี้ไปบอกเฮียฮก ว่าพวกมันจะไปขายผัก อ๋อ ตบผมไหมอ่ะ
ยุง
อ๋อโหขอบคุณพี่มากเลย
เออ
ไม่ได้พี่ผมคงจะตายแน่เลย พอแล้ว
ใส่ขวาใส่อ่าใส่ขวาใส่ ใส่ขวาใส่ ใส่ขวาใส่
กาแฟร้อนๆมาแล้วค่ะ
เออวางไว้ก่อนวางไว้ก่อน พอไล่เลยเว้ย หนูไปอยู่กับเฮียนังหรือยังอ่ะ
สองเดือนแล้วค่ะ
สองเดือนแล้วอ่ะมีหน้าสเต็ปไม่ค่อยพิ้วเลยเดี๋ยวเฮียจะสอนให้ไหม นี่ลองเด้งดิซ้าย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 อ่าขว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 าหน่อยขวาขวาขวา ซ้าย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  ขวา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 อ่ะซ้ายขวาซ้ายเอ้าซ้ายขวาซ้าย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  เฮ้ยเดือนนี้มันสุดยอดเลยหัวไวมากเลยสองเป๊กเรียกว่าเข้าใจเลยนี่นะ ถ้าหนูมาอยู่กับเฮียนะ เฮียสัญญาว่าเฮียจะดูแลหนูอย่างดีเฮียจะหนูจะต้องมีความสุขกับเฮียมากๆเข้าใจไหม
เฮียคุยกับมันรู้เรื่องด้วยเหรอคะ
อุ้ยมีหน้าเห็นแต่ปากมันไม่ยอมขมิบเลยเอาอย่างนี้ นี่มีสเต็ปที่สอง หนูกงกงตุกนะกงตุกไปให้สุกเลยแล้วเด้งหน้าดึง ขอได้ไหม เด้งมาเด้งอ่ะคนนี้รัวเลยนะเด้ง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 โอ้ เตรียมเตรียมแม่งเอ้ยแล้วช่วงกูถอนหายใจด้วยเต็มปอกเลยไอ้เหี้ยมึงวิ่งดูไม่เห็นเลยไงอ่ะ
ผมรีบมาเสีย
เขากำลังซ้อมสเต็ปกันอยู่เฮ้ยของมึงนี่ไม่ใช่ธรรมดานะเว้ยแม่งเอ้ยยังกับลานมันเลยอ่ะ
ใหญ่อะเสีย
แม่งอะสิ
เฮ้ย
เฮ้ย
เสียไม่เอาเหรอ
เอา
เฮ้
เฮ้ยไปอาบน้ำอาบท่าไป
ตังไรแต่เช้าเลยเสีย
หน้าตาดีๆนะแม่งขี้ไข่เลย
เออเสียครับ
อะไรอีกอะ
เรื่องที่เสียให้ผมไปสืบบ้านลุงหวังอะ ได้เรื่องครับเสีย
เรื่องอะไรวะ เมื่อกี้ว่าไงนะ
เอา ฟังดีๆเสีย
มึงพูดที่อะไรเสียงอย่างกระเปียก ยังเปียกเปียกไม่ใช่เลย มึงนี่กลิ่นเดียวกับไอ้รันมันเลยเนี่ย
แหมนิดหน่อยเสีย แต่ทีหลังเวลาเสียใช้ผมอะให้ผมไปคนเดียวดีกว่า
ไอ้สรุป ทำไมอ่ะ
ไปกับพี่ว่าวอะตำรวจค้นทุกทีเลย
ไม่เข้าใจเหมือนกันเสียเนี่ย
เข้าใจยังไงวะ
ตำรวจแม่งค้นแต่ผมเนี่ย
เออ
รูปร่างผมหน้าค้นตรงไหน
มึงยังมีหน้ามาทำไอ้หน้าคงตรงไหนมึงนี่ไม่ใช่เสพอย่างเดียวนะจำไหนด้วยนะเนี่ย ว่าแต่ มึงมีอะไรอีกอะ
เยอะแยะเลยเสีย
โอเค เดี๋ยวเราได้สนุกปากอีกแล้วไอ้หวังมึงเจอกูอีกคนเนี้ยได้ด่าได้เอามึงสนุกปากแล้วพวกเรา